Epidemic. Please cooperate tourists from the beach area at this time. To prevent epidemic, tourists please go back your hotel now. To prevent epidemic, please cooperate tourists from the beach area at this time. Go back your hotel, please. To prevent epidemic, please cooperate tourists from the beach area at this time.
ภาษาไทยภาษาไทย
แจ้งประชาสัมพันธ์ แจ้งประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือห้างร้าน และที่พัก ที่โรงแรม หรือที่ที่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติพำนักอยู่ในเวลานี้ ขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์นักท่องเที่ยวของท่าน ให้งดลงเล่นน้ำและลงไปบริเวณชายหาด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เวลานี้จนกว่าจะมีคำสั่งทางจังหวัดแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่ง